สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ครับเสาร์วันพุธที่29 มีนาคม 2566 พี่น้องครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับ ผู้ใดมีปัญหาเรื่องระบบสืบพันธุ์ของงัวควายครับหรือต้องการระเบิดโครงสร้าง ผมขาย CK Ford Mix ครับถุงละ390 บาทครับ หรือว่าต้องการให้ควายกินจุขึ้นโดยที่ไม่ต้องฉีดยาลอลาบอลินพี่น้องครับ ผมขาย JT Smart Buff พี่น้องครับซอยเรื่องระบบสืบพันธุ์พี่น้องครับเฮ็ดให้มันกินอาหารจุขึ้นพี่น้องครับเอานะครับ ผู้ใดมีปัญหาก็สามารถติดต่อได้พี่น้องครับ เบอร์โทร 0813547077 ไปเบิ่งราคาควายพี่น้องไปไหนครับ
JT Smart Buff ช่วยอัพราคาควายไทย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับควายโดยเฉพาะ
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไหนน้อหมานบ่น้อยห้องนี้ครับ
<laughs> มันเนี่ยอยู่ครับ
ก็ได้ใส่เสื้องามเลยครับ
เงียนครับเงียนครับเสียคนดังครับ
<laughs> ใส่เสื้อตัวนี้เดี๋ยวใส่ขายควายตัวละหลายแสนนะครับเนาะมื้อนี้เอามาตัวครับมื้อนี้
ตัวเดียวครับ
ตัวเดียว
ครับ
ลูกตัวไหนครับควายตัวนี้
ลูกเบิ้มพันล้านครับ
ลูกเบิ่มพันล้าน
ครับ
อายุ
16 เดือนครับ
อายุ 16 เดือนเนาะ
ครับ
ตัวนี้นะครับ อายุ 16 เดือน ลูกเบิ่มพันล้านสูงเท่าไหร่ครับควายตัวนี้
38นะครับ
138เนาะมันงามหมองไหนครับควายตัวนี้เอาบอกตรง
มัน smooth ไหมครับมัน
ๆ มัน smooth เนาะ
แม่นครับ
ว่าไงว่าหนางาม
ครับมันเบิ้ง
อัตลักษณ์ได้เอื้องกบเผาใหญ่นะครับลำโตสมบูรณ์
ครับ
เนื้อหนังดีพี่น้องครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้อายุจักเดือนนะครับตัวนี้
16ครับ
16 เดือนควายอยู่
16เดือน
16 เดือนเต็มทุกอย่างพี่น้องครับตัวนี้ครับเต็มเนื้อหนังดีเลยตัวนี้ครับ ราคา
170,000ครับ
ฮะ170,000
แม่นครับ
ตัวไอ้วะนี่
บัวครับส่งไทยครับส่งไทยว่าขายแพงนี่ครับมื้อนี้
คือมาตอนไอ้เงินหมดวะ
<laughs> ยังผมต่อได้อีกเด้ครับ
ต่อได้อีก
แม่นครับ
170,000ต่อได้อีกบ่
ครับ
มันสิบ่ได้ขายดิที่มือนี่
แม่นครับมันงาม
หาหน้าได้ขายตรงนี้เขาไอ้เสียบๆตรงมือนี่เด้อ
ครับ
<laughs> โบเล่นโบเล่นเอาเบอร์ติดต่อเนี่ยครับ
094ครับ
094
539
539
4445ครับ
4445
ครับผม
เบอร์น้องทิวนะครับเนาะ
ครับ
โอเคครับบอกวนแล้วครับเดี๋ยวยางต่อก่อน อันนี้ไม่ได้เซ็นเนาะครับไอ้
มาเตนี่แหละครับสารคามนี่แหละครับ
แถวตะข้ามเนาะ
ครับผม
ลูกตัวไหนเนาะคนตัวนี้
ลูกเพชรลำพู
ลูกเพชรลำพูเนาะ
ครับผม
อายุ
2 ปีเดือนหน้าครับวันที่15
อันนี้ที่หาอายุครบ2 ปีเนาะ
<coughs> ครับ
ตัวผูได้เนาะ
ครับผม
มันสูงอะไรครับตัวนี้
147 48นี่แหละครับ
147 148นะครับตัวเนาะ
แม่เพิ่น153ครับ
แม่สูง53
แม่น กล้วยออกจากวิไลฟาร์มครับแม่มันอยู่ในวิไลฟาร์ม
ครับ แม่อยู่ในวีได้ซ้ำมาตัวนี้นะครับ
ครับผม
ราคาไอ้
ห้องไว้220,000ครับ
220,000เนาะวางลาหมุนไอ้เบิ้งในเด้อหมุนมาทางนี้เด้อพอดีรถเขามาหลาย
ครับผม เนื้อตัวดีหน่อย
เนื้อตัวดีเนาะ
แข้งขาใหญ่ครับ
โอเค เอาเบอร์ติดต่อเนี่ย
083
083
1433
1433
429
429
ครับผม
ไอ้ยังครับ
ห้อยอูครับผม
หอยอูนะครับเนาะ
ห้อยอูสารคามครับผม
อยู่สารคามนะครับ อ้าวสวัสดีครับพ่อ คือได้ควายงามสิครับมื้อนี้ โทษนะครับ งัวงามควายงามงัวหูงัวบามันงามนี่มีมันต้องพอหมดเนาะ
อยู่ดีมัด
อยู่นี่หมด
ต้นตำรับ งัวควายหูเง่าหูสั่นมีมัด
ต้นตำรับ หูยาวหูสั่นควายงามอยู่นี่มันทุกอย่าง
แม่น
มื้อนี้มาตัวพอมื้อนี้
มันเดียวมาสองแม่ลูก
เอามาสองนะพ่อเนาะ
ครับ
แม่มันสูงกว่าได้พ่อ
142ครับ
142
ประกัน40
ประกัน40เนาะแล้วนี่ลูกตัวได้พ่อ
ครับ ลูกประกันแก้วฟ้าโค้มตัวมาประกัน
ลู
มีใบพร้อมอยู่นั่นล่ะ
กแก้วฟ้าโค้มตัวมา
ลูกแก้วโต
อ๋อลูกของลูกแก้วฟ้าโค้มตัวมา
ครับ
ผมเข้าใจแล้วลูกของลูกว่ามันลูกลูก โอเคนะครับแปลพี่น้องฟังแล้วว่าลูกของลูกแก้วฟ้าครับแต่บาทละพ่อโค้มนี่
18ครับ
18
ครับผม
180,000 บาท
ครับ
ห่วยจะไปซื้อเนาะ
นี่สองหัวใจ
เอาขอบคุณครับ
ใจได้ทับแล้ว
ครับเอาขอเบอร์โทรนะครับพ่อ
061
061
8109
8109
506
506พ่อยังครับ
พอต่อยคุ้ยง่วงงาม ทั้งง่วทั้งคุ้ย
เอาไป มีทุกอย่างนะพ่อเนาะ
มีทุกอย่าง
เอาขอบคุณครับพ่อ
บาศอกบาสิ้นมีครบหมด
มีครบทุกอย่างเลย
ครับ
ครับ จะอีพ่อมาตัวยังพ่อมือนี่
ก้อนเดียวมาให้บัดนี้เอาหาก้อนก็บ่ทันได้จ่ายเงินพุ่นน่ะ
โอ้อันนี้มาเอาฟรี เอาสวัสดีครับพ่อ ขออนุญาตได้พ่อเด้อ
เอาเลย
เอาบังได้ดีพอซื้อเอาก็เลย
นี่มีดิ นี่ดิ นั่นดิ
พ่อได้ยินข่าวว่าพ่อส่งกันแผนที่พอเสียงดูไหลตัวนี้ถึงบอกนั่นเตี๋ย
ถือบอก
บอกกันเมื่อไหร่เลย
บอกว่าได้เบิ้งแล้วเหมือนกันเบิ้งแล้วเหมือนกัน
เบิ้งละเมินเงินมาละเมินเงิน
เหมือนกัน
นั่นแหละเราใส่ซีเคฟอมิกหลายๆ <laughs> เราเลยขึ้นดี ลูกตัวใดพอค่อยตัวนี้
ลูกเขาเจริญ
ลูกเก่าเจริญ
แม่น
จักเดือนแล้วพ่อ
กล้วยได้น้อง
เพิ่งได้น้องเนาะ
แม่นกล้วยเขาก็ตกน้องน้องมันได้เดือนหนึ่งแล้ว
น้องในเดือนหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับ อายุปีประมาณปีกว่าอย่างนะพ่อเนาะ
ปีกว่า14 เดือนนี่ละ
ราคาพ่อ
ราคา250,000
250,000 บาท
แม่น
ลูกเก่าเจริญนะพ่อเนาะ
ตะกี้เบอร์นี่ขาย300,000กว่าหมดนี่
แม่นป่ะครับ
แม่น
มันนี่ได้เอาเหลือ250,000
เอา250,000
แต่ว่าหนามันงามดีนะพ่อเนาะ
หนางามตัวหุ่น หนางามดูไง
เอา ครับดูกไงหนางามดูกไงนะพ่อเนาะ
นะ ต่อได้ดินี่250,000นี่
ต่อได้อีก
แม่นให้หมดก็เอาอยู่ให้คันให้หมด คันให้หมดก็เอามัน
ให้หมดก็เอาหาต่อก็ต่อได้
แม่น คันต่อก็ต่อได้
ต่อได้หลายพ่อ
ต่อก็ได้หลายหมื่นแล้ว
ได้หลายหมื่นหาอากาศต่อเนาะพ่อ
แม่น
หานาบ่ต่อกับบ่ได้ของงาม
แม่น
หาอากาศต่อต่อเรื่อยๆได้เงินของงามนะพ่อเนาะ
โอ้ย
หันราคาตรงใจก็คือได้ราคาได้ขายนะพ่อเนาะ
แม่น 152แม่152นี่
แม่152
แม่น
เอาเบอร์ติดต่อได้พ่อ
082
082
848
848
0138
0138พ่อยังครับ
หมู
พ่อหมูนะครับเนาะโอเคครับ
ซื้อเดียวกันล่ะครับหมูหัน
เอาพ่อต้องเอาหมูมีนามสกุลน้ำด้วยพ่อเด้อ หมูบ่หันเดี๋ยวสิให้กระต่ายหันพ่อ
เพราะว่ามันตำรวจเนาะตำรวจต้องหันเด้ซ้ายหันขวาหันเด้ตำรวจว่า
แม่นบ่ โอ้ใส่หันขวาหันกำลังหัน
อันนี้หมูประชาชนกับบ่ต้องหันกันได้
แม่นบ่ครับ ผมก็ถึงถือหันถือบ่หันเนี่ยเตี้ย
เขาเดียง เขาก็สาร
เอาโทษนะครับ แล้วติดไม้เลยครับผู้ใดนี่
นี่เลยครับ
เอามาตัวครับมือนี่
สองนี่แหละครับ
แต่มังยางมาทั้งทีด้วยครับ
แม่ลูกครับ
แม่ลูก แม่สูงไหนเนาะคนตัวนี้
แม่สูง139 40อยู่ครับ
แม่139 140เนาะอันนี้ลูกมันครับนี่
ครับ ครับลูกผู้
มันคือขายง่ายครับตัวนี้
พอพันธุ์มันสูง170กว่าครับ
แม่นปะครับ
ลูกกลมครับ
อ๋อลูกกลม ราคาเท่าไหร่ครับแม่ลูกคุณนี่
เปิดไว้12ครับ
เปิดไป120,000 บาท
ครับผม
เอาเบอร์ติดต่อเนี่ย
062
062
485
485
4970
4970ซื้อยังเนาะ
ห้อยแฮกตะการครับ
ห้อยแฮกตะการเนาะแต่ยังลองหมุนผมมองในเร็วนะครับพอดี
ครับ
ผมหันรถมันหลายผมก็เลยว่ายางออมนะครับเนาะเอาโอเคครับไอ้ขอบคุณครับ เอาสวัสดีครับพ่อมากตัวมือนี่
ผมเดียวครับ
พ่อขึ้นรอให้เนาะ <laughs> จะมันสูงเลยพ่อค่อยตัวนี้
ประมาณ128 29ครับ
อันนี้ลูกตัวผู้เนาะ
ครับผม
จะบาทละพ่อคมนี่
เปิดไว้49,000
49,000 บาทเนาะ
ครับผม
เอาพี่น้องครับน้องไว้49,000 บาทครับพี่น้องครับ เอาเบอร์โทรติดต่อนะครับ
082
082
484
484
1038
1038
ครับ
ซื้ออย่างครับ
ห้อยหมูเลยล่ะครับ
ห้อยหมูเอาไม่ได้คนซื้อหมูเดี๋ยวมูนี่ผมจะเปลี่ยนซื้อ
ครับผม นั่นแหละ
อันนี้กับหมูนี่กับหมูนี่กับหมูเตี๋ย เปลี่ยนซื้อดอกครับ
มากัน มาน้ำกันนั่นแหละครับห้อยหมู
เตี๋ย
ครับผม
อันนี้กับห้อยหมูนี่ก็ห้อยหมูนี่ก็ห้อยหมูเปลี่ยนซื้อก่อนมันโหลแล้ว
ครับผม
พ่อสวัสดีครับอันนี้พูดได้นี่ลูกเตี๋ย
ลูกครับ
ลูกคือหลาน
เอาใช้ปฏิสัมภาษณ์
คือบอกเก่งคือพอเดี๋ยวนี้
เอา
<laughs> ต้องถือต้องได้เป็กก้อนวะนี่
บอกค่ะ
เอาพ่อนี่ลูกคือหลานนะบ่หลี
หลานครับ
หลานให้ลูก
หลาน
โอ้หลานนี่มันลูกพ่อ <laughs> เป็นยังไงมือนี่มากันพอเต้เป็นยังไงครับ
บอก
คือบอกเก่งคือตาเนี่ยวะ
บอกเด้อ
เอามาตัวพ่อมือนี่
มาตัวเดียวครับ
จะบาทละพ่อตรงสิ
35,000ครับ
35,000ทองว่าง
ครับแล้วครับ
ทับแล้วนะครับพ่อสิฝึกให้ไปไหนหอยได้บ่ตัวนี้
วางซะเลยครับนี่
อยากเป็นวะ
บอก
อยากเป็นต้องพ่อเป็นดิ
มาบอกเพิ่งผม ชื่อผมนะครับ
เอาเบอร์ติดต่อเนี่ยพ่อ
091ครับ
091
874
874
0167
0167พ่อยังครับ
พอเลี้ยงครับ
พ่อต้องฝึกให้บอกเก่งกว่านี้นะพ่อยุบปอได้แล้วนี่
บอก
ป.3แล้วป.4ต้องบอกเก่งกว่านี้พอน้องพุ่มแบบป.4บอกเก่งแล้ว
ดี ดีบอกเก่ง
เอาโอเคมากวนแล้วยังไง สวัสดีครับไอ้ อามาตัวเนาะครับวันนี้ มันคือไห่เนาะครับมันคิดฮอดบ้านเตี๋ย จะบายไอ้ตรงสิ
27,500ครับ
27,500นี่ตัวผู้ตัวแม่ไอ้
ตัวแม่ครับ
ตัวเมีย27,500เนาะแล้วตรงสีด้วยครับ
ซ้ำกันครับสามตัว
ซ้ำกันตัวเดียวกันเลย
ราคาเดียวกันครับ ครับผม
27,500ตัวนี้ก็27,500ราคาเท่ากันเหมือนครับเนาะ
ครับผม
ควายหักมาได้ใส่ไอ้นี่
กาฬสินธุ์ครับ
นี่เบอร์ติดต่อป่ะครับไอ้
นี่ครับ
เบอร์หยังเนาะ
085
085
741
741
5663
5663ไอ้หยังครับ
ครับผมไอ้หนึ่งครับ
ไอ้ซื้อหนึ่งอยู่กาฬสินธุ์หน่อยเนาะเอาบกวนแล้วครับ
ไอ้กาฬสินธุ์ครับ ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับไอ้ เอาสวัสดีครับพ่อ ขออยากสัมผัสได้บ่เนาะ ห่วยคือยันกล้องอะไรเอายังเอายังต่อ <laughs> อายว่ายังครับพ่อโอ้ยผมบ่ค่อยมีเวลาว่างมาปานนี้ดิ เอามาตรงครับมื้อนี้
เอามาตัวหนึ่งครับ
จะบาทไอ้ตรงสิ
65,000ครับ
65,000 บาท ผสมไปครับกล้วยตัวนี้
ผสมแล้วครับ
ผสมตัวไหนไปเนาะ
เอดดีครับ เอดดี
เอ็ดดี้เจ้าเอ็ดดี้ของกันท่านผู้ใหญ่บ้านนั่นบ่มันบ่
ครับ <laughs> ครับใบเนี่ย
ที่ว่าเป็นลูกของมโนกันบ่มันบ่
เนี่ยครับ
ผู้ใหญ่บ้านควายงามนี่มันบ่ครับใส่เบิ่งดู อ๋อ โอ้เจ้าเอ็ดดี้นะครับนี่ พันธุกรรมดีพี่น้องครับเป็นของกันท่านอบต.ฤทธิ์นะครับเพิ่นว่า ของคุณครูว่าพิษตายแล้วขอโทษพี่น้องครับบอกไว้ซื้อนะครับแต่ว่าเจ้ามโนนี่ถือว่า ลูกที่ได้ราคาแพงสุดเดี๋ยวคือเจ้าเพชรภูแพงครับหลังมาเจ้าเอ็ดดี้เอ็ดดี้เป็นพีของเพชรภูแพงครับนะครับ 65,000เบอร์ติดต่อเนี่ย
063ครับ
063
031ครับ
อันนี้ครับ
031ครับ
031
8810ครับ
8810
ครับ
นะครับ ซื้ออะไรยังครับ
ต่ำครับ
ไอ้ต่ำน้องมาสูงเลยไอ้คนตัวนี้
37ครับ137
137เนาะมันจะเดือนแล้ว
กำลังสิเข้า2 เดือนครับ
กำลังจะขอ2 เดือนไอ้เนาะ
แม่นครับ
โอเคบอกควรแล้วครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ที่ไหน
สวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอามาตัวครับวันนี้
เอามาสองโตค่ะ
ขออยากจับไม้นะครับเอามา2ตัวเนาะมีตัวใดเนี่ย
อันผู้แม่ใหญ่ทั้งผู้
เอาตัวนี้ก่อนเนาะครับเนาะ
จ้าเอาตัวเดียว
ตัวนี้จะบาทครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้18จ้า
180,000 บาทเนาะเขาสูงเท่าไหร่ครับ
จ้า ความสูง138จ้า
138เนาะลูกตัวใดเนาะ
ลูกเก้าเจริญค่ะ
ลูกเก้าเจริญเนาะสูง138พี่น้องครับตัวนี้นะครับ สูง138
รับประกันอยู่ที่137
ประกัน137นะครับเนาะบวกลบเนาะมันบวกลบเส้นหนึ่งนะปกตินะยืนอยู่ขี้ดินมันก็ดีต่ำเนี่ยถ้ายืนอยู่ปูนก็ดีสูงเนี่ยนะครับเนาะ
จ้า ค่ะ
เอาเบอร์โทรติดต่อนะครับ
096
096
827
827
1109
1109ซื้อยังครับ
ซื่อโนค่ะ
ซื้อนกนะครับเนาะโอเคขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขออยากสัมภาษณ์ในบ้านนอครับ ขออยากติดไม้นะครับโทษด้วยครับเด้อ อ่ะว่าผมเนาะเอาใส่มองนี้
บ่ ว่าดอกค่ะ
เอามาจากตัวครับมือนี่
สองค่ะ
อ่ะจับถุงมาพี่ได้ครับ
จูงมาพี่
ตัวนี้นะครับเป็น สูงพอได้ครับพี่
สูงเท่าไหร่ฮะ
ประมาณ
140อยู่ค่ะ
140เนาะ
อ่า
ท้องว่างครับตัวนี้เฮียงไหน
มันสมแล้วค่ะ
ผสมตัวได้ไหมเนาะ
สมพอคุ้มผูงค่ะ
คุ้มฝูงเนาะ
จ้ะ
คนบอกว่าคุ้มฝูงครับจะเดินแล้วครับผสมไปนี่
เดือนหนึ่งค่ะ
จะบาทครับราคา
65
65,000 บาทเนาะ
ค่ะ
ตัวนี้ถือว่าเขาโค้งสั่งดีนะครับเนาะ
ค่ะ
นะครับตัวนี้65,000 บาทเพื่อนนะครับเป็นสายพัฒนาถ้าผู้ใดทุนหน่อยก็ไปต่อยอดได้ครับ
หางใหญ่ค่ะ
หางไงเนาะครับ
เล็บม้นดี
เล็บดีหางดีนะครับเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ค้านเขากับกวางดีนะครับอัตลักษณ์ก็ชัดเจนนะครับเนาะ
ค่ะดี ค่ะ
ตัวต่อไปตัวนี้นะครับ อันนี้มาน้ำกันไหมครับนี่
มาน้ำกันค่ะ
บอกเลยครับตัวนี้พอไว้ไม้ยังหันนะครับ
อ๋อค่ะ
ตัวนี้มันสูงประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้
137ค่ะ
137นะครับเนาะ
ค่ะ
ลูกตัวเล็กนอหูปะครับ ลูกเก่าเจริญ จะบาทครับตัวนี้
65เท่ากันค่ะ
65,000 บาทเท่ากันเนาะแต่ว่าตัวนี้เป็นแม่สาวสุดก้อนเนาะ
ค่ะเอามา ค่ะ
ตัวนี้เป็นแม่สาวตัวนั้นอาจจะแม่เคยมีลูกมาแล้วครับพี่น้องตัวนี้นะครับ
โอ้ย
โอเคนะครับ เอาเบอร์โทรติดต่อนะครับพี่
093
093
925
925
1736ค่ะ
1736
ค่ะ
ซื้อยังครับพี่
เพื่อนห้อยท่อมค่ะยุยโสค่ะ
ขอไม้ขึ้นนะครับ
ค่ะ
นะครับหอยท้องเยโสเนาะ
พร้อมค่ะ
เอาหอยท้อม เอาพอขึ้นได้คุยยังครับเดี๋ยวครับ มักใหญ่ๆของพ่อใหญ่ป่ะครับ โอ้ <laughs> พ่อคือว่าตัวใหญ่ๆครับพ่อ โอ้ความจริงผมบ่เสือได้แต่ว่าหาตัวผมเสือไปไว้ดีพ่อ
ท่านผู้สาวมาถามสิว่าไงอยู่แล้ว
เต้ ตัวนี้ขายบ่พอนี่ เดี๋ยวให้เราแต่งโตแต่งสีชวีวันก่อนนะครับพี่น้องแล้วเขาจะติดไม้นะครับพ่อ
ครับครับ
โอ้นะผู้สาวถามอย่างเงี้ยอยู่ตี
ครับ
จะบาทแล้วพ่อตัวสิ
159,000
มันสูงกว่าไหนครับพ่อ
146บวกลบ
146
บวกลบ
บวกลบ หามาเสร็จแล้วพอขึ้นเลยมา146มาปล่อยมาจังสิ
ซื้อยกขวาเพิ่นมาไหม
โอ้
เดี๋ยว
วัดแต่ละเมตรเรียบร้อยนะพ่อเนาะ
บัดโชว์เลย
ผสมไหมนี่พ่อ
ท้องเก่าจะเลื่อน4 เดือนกว่า
ทองเก้าเจริญ4 เดือนกว่า
ครับ
อันตราซาวแล้วพ่อ
ฮะ
ผสมมันติดทองอันตราซาวไว้นี่พ่อ
เศร้าแล้วเศร้าแล้ว
โอ้ซาวแล้วเนาะ
เดี๋ยว
โอเคพี่น้องครับเราวัดเห็นเลย146กว่านะครับ โอเค เอานะครับ116แล้วพอไปยังครับ ราคา
59,000
159,000 บาท ราคาคือถึงเลยพ่อ
นะ
คือมันผมบอกสิมันถึงดาวเนาะ หันว่าสิผมตะกี้มันแพงกว่านี้เนาะ
โอ้ก็ ครับซื้อได้ถือก็ขายถือซื้อแพงก็ขายแพงอ่ะ
โอเคเบอร์โทรติดต่อนะพ่อ
081ครับ
081
066
066
2220
2220พอยังครับ
พอเทียบครับ
พอเทียบเนาะขอบคุณครับ
ครับ
อ้าวสวัสดีครับ อันนี้มาจากไหนครับนี่
นี่มาด้วยกัน
มาน้ำกัน
ครับ
โอ้อันนี้ลูกซ้ายบ่ครับพ่อ
หลาน
หลาน
ครับ
อันนี้จะบาทครับตัวนี้
นี่ถ้าขายแยกโต70,000ครับแต่ถ้ามาเป็นคู่135,000
ขายแยกตัวละ 70,000แต่ว่าถ้าเอารวมคู่คือ 135,000
ครับ เอาคู่ 5,000ครับผม
ครับ ทองว่างวันนี้ยังไงครับ
ท้องตัวหนึ่ง8 เดือนครับอีกตัวหนึ่ง
ตัวไหนท้อง8 เดือน
ตัวนี้
ตัวนี้วะครับตัวนี้ ตัวนี้ทองมังกรฟ้าเนาะเห็นปะ เอาเราทอง8 เดือนทองมังกรฟ้าตัวนี้นะครับ
ครับผม
อีกตัวหนึ่งทองว่างเนาะ
ครับ
เอาเพื่อได้ติดต่อหน่อยครับ
ครับเบอร์096
096
2417
2417
996ครับ
996 อันนี้น้องเสียงครับ
ครับ ชื่อโชครับ
อยู่จังหวัดใดครับนี่
อยู่จริงๆอยู่กรุงเทพแต่ว่าลงมาเที่ยว
ทำไมได้เป็นนายฮ้อยทีนี้ครับ
<laughs> อันนี้ ว่างๆเฉยๆมาเดินเล่น
มาเดินเล่นโอ้สุดยอดนะครับ
ครับ <laughs>
โอเคฟังภาษาอีสานรู้เรื่องเลยครับ
พอได้ครับ
พอได้
ครับ
คนกทม
ก็ เด็กๆก็อยู่เนี่ยแหละแต่ว่าไปทำงานที่นู่น
อ๋อการทุ่งมหาสารคามโอเคไม่กวนแล้วครับ ครับ อ้าวสวัสดีครับไอ้
สวัสดีครับผม
ผมตกใจยันไอ้พักได้เดียวเนี่ย <laughs> ผมยันเป็นนั่นเอียงปลอมตัวมาไหมครับ เอาจะบายตัวคมตั้งสี่ครับ
59ครับแม่ลูกลูกแม่ครับผม
59
ครับผม
แม่ลูกลูกตัวแม่
ลูกกรมปศุสัตว์นี่แหละครับ
ครับ แม่มันสูงเท่าไหร่
134 35ครับ
134 135หน่อยเนาะ
ครับ ควายขาน้ำเลี้ยงควายฝูงครับ เจาของเขามีควายอยู่เช้ากว่าตัวครับ
มันก็ยังของผ้มหมดแหละ โอ้แสดงว่าเครื่องผมหมดแล้วครับควายหลาย
มันบ่พอน้ำพอหญ้า ควายเป็นควาย ควายมันเลี้ยงนะครับมันกินแต่เฟียงครับ
ครับ โอเค
หญ้าเขาก็บ่ได้เกี่ยวให้กิน
เบอร์โทรติดต่อได้
084ครับ
084
282ครับ
282
4557ครับผม
4557เนาะ
ครับห้อยหนึ่งสารคามนี่แหละครับ
ห้อยหนึ่งสารคามหน่อยเนาะโอเคครับรบกวนไอ้
ครับผม
ทางไหนครับทางพี่ตี
เอาแม่ลูกให้แล้วนะแม่กัน
แม่ลูก
แม่ลูกเก้าเกต
ใส่ลูกมันตัวไหนครับพ่อ
เปิดไว้นั่นลูกตัวแม่ย่างดี แม่กับม่านอีก
<coughs> แม่ลูกลูกตัวแม่
ม่าน7 เดือนกว่าลูก
แม่กับมัน7 เดือนแล้ว
7 เดือนกว่า7 เดือนกับ10 มื้อที่ผมในใบ
แม่นวะครับพ่อ
ครับ
จะบาทพ่อคมนี่
97,000
97,000 บาท
ลูกแรกลูกสองในท้องครับ
ครับ
มันอยากใส่เงิน
อันนี้ มันต้องการเซ็งกันเนาะแม่มันทอง7 เดือนแล้วครับพ่อ
7 เดือนกว่า
7 เดือนประกันทองนะพ่อเนาะ
ประกันท้องเลย
แม่มันสูงกว่าไดครับ
สูง135นี่ละ30
135โอเคครับพี่น้องครับ
ลูกกับลูกแม่
เอาเบอร์โทรติดต่อนะครับพ่อ
093
093
321
321
7819
7819พ่อยังครับ
พอพ้นซ้ำสูง
ขอพ้นนะครับเนาะ
ติดต่อได้ทุกเวลา
โอเคครับ
ลดได้ครับ
สวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
อ๋อครับผม เอามาตัวละพ่อมานี่
เตมาสองครับ
โสดได้ครับ
ครับผม
<coughs> เป็นขายนะครับพ่อ
ครับผมเป็นกล้วยแม่สาวทั้งคู่ครับ
สาวทั้งครู
ครับผม เปิดไว้75,000ต่อรองได้ครับผม
คู่นี่บ่ครับ
ครับผมคู่นี้ครับ
ถึงตัวละ30,000กว่า
ครับผม
เอาพี่น้องครับพี่น้องว่า75,000 บาทแพ็คคู่พี่น้องครับเป็นควายแม่สาวทั้งคู่ครับ
ครับ
ถึงตัวละ30,000 กว่าบาทครับพี่น้องนะครับ เอาเบอร์โทรติดต่อนะครับพ่อ
ครับผม064ครับ
064
687
687
8733ครับผม
พ่อยังครับ
ห้อยผ้ากันนวลครับผม
หอยพากระด้นครับเนาะโอเคครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ
เอาพี่น้องครับผมขออนุญาตอันผู้ใดนะอยากอุดหนุนหมูหันนะผมขาย CK Ford Mix ที่พี่น้องได้ถุงละ390 บาทครับ ส่งหอหน้าบ้านครับส่งฟรีนะครับหลักการผมขาย CK Ford Mix JT Smart Buff กับพวกเราไปละ90 บาทครับส่งหอหน้าบ้านกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ